สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รับชมช่องอ้ายทิต เกษตรทฤษฎีใหม่เลฟซี่สุขุสุคน มื้อนี้สิมาเปิดราคาควายพิกัดบ้านหนองน้ำเข้มตำบลเชียงเยิมอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับผมเพิ่นจะเปิดจักโตกับน้องบอดเพิ่นว่าเพิ่นเอามาฝากพี่น้องหนึ่งโคมกับแม่นางน้อยตัวหนึงครับเดี๋ยวเขาไปสอบถามเจ้าของควายกันได้เลยครับ สวัสดีครับครับผม
ซื้อแม่ท่องจ้าตัวนี้
แม่ท้องเนาะ แม่ท้องนี่เราก่อเพิ่นมาแต่ทางใดครับ
เป็นกล้วยสายบ้านๆจ้าตัวนี้สายพัฒนา
ควายสายบ้านๆเนาะสายพัฒนามาแล้วเนาะ
แม่น กล้วยสายไปพัฒนา
ความ ครับความสูงเพิ่นหลายปานใดครับ
134จ้า
134เนาะ
แม่นจ้ากล้วย
สถานะในท้องเพิ่นมีอีกแล้วบ่ครับ
สถานะให้น้องผสมกล้วยน้องบัวไว้จ้า
กล้วยหนองบัวเนาะ
แม่นจ้าผสมปลากล้วยน้องบัวไว้
ปลากล้วยหนองบัว นะครับมีใบมีหลอดเนาะ
แม่นจ้า
ครับผมเอาไม้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับผม
นี่จ้า
ครับมาเบิ่งนะครับพอพันธุ์ปลากล้วยหนองบัวนะครับผม ครับ ครับมาเบิ่งด้านหลังเนาะครับผมผสมวันที่13เดือน12 64เนาะครับผม ยังบ่ทันได้ผ่านรอบเนาะ
จ้ายังบ่ทันผ่านรอบจ้า
ยังบ่ทันผ่านรอบนะครับผมเพิ่งได้อยู่ 7-8 มื้อเนาะ
จ้า
ได้7-8 มื้อเนาะครับผม ยังบ่ทันผ่านรอบเนาะครับผสมกับปลากล้วยหนองบัวเนาะครับผม เพิ่นมีลูกตัวหนึงเนาะ
แม่นจ้าลูกตัวแม่
ลูกตัวแม่เนาะครับผม เดี๋ยวชมแม่เพิ่นก่อนเนาะครับผมจึงคอยชมลูกเพิ่นเนาะครับ ตัวนี้บ่แม่นลูกเพิ่นเนาะครับผมตัวนี้เป็นหมู่เพิ่นมาเล่นน้ำเนาะครับผม มาเบิ่งด้านหลังเพิ่นเนาะครับผมนี่ครับ พ่วงหางใหญ่โค่นหางงามนะครับ พ่วงหางงามนะครับนมซีเต้าเนาะครับผม แม่เพิ่นเนี่ยอายุจักปีแล้วครับนี่
ประมาณ6 ปี7 ปีได้จ้ะ
ครับ6 ปี 7 ปีแล้วเนาะครับแม่นี่เบิ่งอัตลักษณ์เพิ่นเนาะครับผม
จ้า
ขนสวยขนงามนะครับดำดีเนาะครับแข้งขางามอัตลักษณ์ดีเนาะครับบ่มีหม่องตีเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับบ่มีหม่องตี
เล็บม่อนหน้างามเขางามเขาเปิดจ้ะ
ครับผม
อ่างใหญ่ท้องใหญ่
ครับผม มาชมลูกเพิ่นเลยเนาะครับเนาะ ลูกเป็นลูกตัวแม่นี่ครับเพิ่นทรงลูกดีแต่แม่ขาดน้ำเลี้ยงแน่จักหน้อยนะครับผม
ลูกกินนมดี
แต่ว่าทรงลูกดีทรงลูกงามนะครับ
เลี้ยงลูกดีแม่เลยสิส่งจอยจักหน่อย
ครับ ลูกเพิ่นนี่ เป็น สายพันธุ์ใดครับ
ลูกเบิ่มจ้ะแต่ว่าหังบ่ทันมีใบ
อ๋อลูกเบิ่มเนาะแต่ว่าบ่ทันมีใบเนาะเบิ่งอัตลักษณ์เอานะครับผมนี่ครับ
แม่นจ้ะ
สวยนะครับ
ลูกงามจ้ะ
งามนะครับลูกเพิ่นทรงลูกดีเนาะครับเบิ่งหัวหนกหัวโน้นดีนะครับหน้าตาสวย
ตาแต้มแก้มจ้ำดีจ้ะตัวนี้
ตาแต้มแจ่มจ้ำเนาะครับผมแข้งขาดีเนาะครับเป็นลูกเบิ่มพันล้านนะครับเป็นตัวแม่เนาะครับ
จ้ะ
เพิ่นได้จักเดือนแล้วครับนี่
ได้4 เดือน5 เดือนแล้วจ้ะลูก
4 เดือน 5 เดือนแล้วเนาะเป็นลูกที่ใดแล้วครับลูกแม่ตัวนี้
แม่นจ้ะ ลูกเนี่ยคันในท้องมีกะสิลูกสี่จ้ะ
ลูกที่สี่เนาะ
แม่นจ้ะคันมีลูก
ตัวนี้เป็นลูกที่สามเนาะ
แม่นจ้ะ
ตัวแม่ลูกตัวนี้เป็นลูกที่สามเนาะครับ ลูกเพิ่นเนาะครับผม
แม่นจ้ะลูกตัวที่สามตัวแม่นี่
งามเนาะครับเบิ่งขวัญเพิ่นเนาะครับขวัญหาบเงินหาบทองนะครับขวัญสวยนะครับลำตัวสวยงามนะครับ เป็นตัว ขนสีทองนะครับ ผม ครับผมงามเลยครับแม่นี่อัตลักษณ์ดีนะครับเขาเปิดราคาหลายปานใดครับผม
เปิดไว้98ต่อรองได้จ้ะ
98ต่อรองได้เนาะ
จ้ะ
ครับ มาต่อมาชมเอานะครับ เบอร์โทรเบอร์ใดครับผม
โทรมาได้เลยจ้ะ 0623296611จ้ะ
ครับผมครับงามๆเลยครับผมแม่นี่อัตลักษณ์ดี มาเบิ่งมาชมเอาอยู่คอกถ้าเบิ่งใน
จ้ะ
โทร วิดีโอเฮาบ่ชัดบ่แจ่มเนาะครับเนาะ
จ้ะ
มาเบิ่งมาชมเอาตัวจริงอยู่หน้า
มาเบิงมาแย่งน้ำกันจ้ะอยู่บ้านพี่ละจ้ะ
อยู่บ้านอยู่หน้าคอกเนาะครับเนาะมาเบิ่งมา
แม่นจ้ะ
เอาเนาะครับผม ครับ
จ้ะ
สวยๆเลยครับแม่นี่อัตลักษณ์ดีนะครับ
มาเบิงมาส้มน้ำกันอยู่หน้าคอกจ้ะ
ครับขาดน้ำเลี้ยงเนี่ยจักหน้อยแต่ว่าทรงลูกดีเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับผม
มาต่อมาลองมาเว้ากันเบิงจ้ะ
ครับ ครับผม
จ้ะ
ครับตัวต่อไปเลยครับ
จ้ะมามามานั่งมา
ครับมาชมตัวที่สองกันได้เลยครับผมตัวที่สองนี่เป็น มีซื้อบ่ครับนี่แม่นี่
ซื้อน้องกำไลจ้ะ
น้องกำไล
แม่น
เล่าก่อเพิ่นมาแต่ทางใดครับ
อันเพิ่นว่าสายเก้าจ้ะ
สายเก้าเจริญบ่
แม่นจ้ะ
ครับสายเก้าเจริญเนาะมีใบบ่ครับ
บ่จ้ะ
บ่แต่ว่าหัง
ใบเพิ่นเสียตัวนี้
ใบเพิ่นเสียเนาะเป็นลูกสาวเก้าเจริญเนาะอัตลักษณ์ดีเนาะครับ
จ้ะ
พี่น้องเฮาครับผม
แม่นจ้ะลำตัวยาว
ครับผม
อ่างไงแต่น้อยเลยล่ะจ้ะนี่
ความสูงเพิ่นหลายปานใดครับแม่นี่
123จ้ะ
123เนาะ
แม่นจ้ะ
123เนาะ
แม่นจ้ะ 123
123นะครับผมอายุเพิ่นได้จักปีแล้วครับ
ปีกับ4เดือน5เดือนจ้ะ
ปีกับ4-5 เดือนเนาะเป็นแม่นางน้อยเนาะ
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะเป็นแม่นางน้อย
งามๆเลยครับผม ครับสวยนะครับเบิ่งหัวเพิ่นเนาะครับ
เป็นสาวน้อย นี่
ครับผมเบิ่งหัวนะครับผม หัวนะครับ ตาแต้มนะครับ ตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาวนะครับเอือกบักเผาใหญ่แข้งขา
แม่นจ้ะตาแต้มแก้มจ้ำดีจ้ะ
เล็บม่นเล็บสวยเนาะครับเนาะ
แม่นจ้ะเล็บมุ่นเล็บสวยเขาเปิด
สวยนะครับแม่นี่อัตลักษณ์ดีเขา
หน้าใหญ่คือหยังเนี่ยจ้ะตาแต้ม
เปิด หัวโหนกหัวโนนดีเนาะ
แม่นจ้ะตาแต้มแก้มจ้ำดี
ครับผม ครับผมเบิ่ง
วงเขาเปิดงามคือหยังเนี่ยจ้ะ
ครับนี่ครับเบิ่ง
คออ่องขาวถุงอ่องขาว
ครับเบิ่งลำตัวนะครับลำตัวสวยนะครับเบิ่งรอบตัว
ตัวสวย
ท้ายรอบตัวให้พี่น้องเฮาชมเบิ่งนะครับ เป็นแม่นางงามๆเลยครับอัตลักษณ์ดีนะครับ เบิ่ง ท้ายนะครับ ผมโค่นหางใหญ่ดีเนาะครับ ผม นมสีเต้าน้อยๆงามๆเลยครับ ผมนี่ครับ ครับผมนมสีเต้านะครับ ผม สวยนะครับ ผมครับเบิ่ง ครับผม นี่ครับ นมสีเต้า นมสีเต้าสวยๆเลยครับผม ครับผมงามๆเลยครับนี่ครับอัตลักษณ์ดีนะครับ
นมสีเต้าพ่วงหางเงาๆจ้าผูกหางดีบ่จ้าบ่มีหอดหมองตีพุ่นละจ้านี่
ครับผมบ่มีหม่องตีเนาะ ครับ ครับผมใครเห็นแล้วอยากเอาไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกเข้ากับติดต่อ
จ้าอนาคตแม่บอกแม่พันธุ์พุ่นละจ้านี่
บอดเข้ามาเนาะครับ ครับผมมีขวัญเนาะครับเพราะ
แม่นจ้า
ขวัญหาบเงินหาบทองอีกเนาะครับเขาสวยเขาเปิดดีหัวโหนกหัวโน้นดีเนาะครับผม
โคนเขาดี
ครับผมเบิ่ง
ตาแต้มแก้มจ้ำตาหวาน
ครับมี ขวัญสองทางเนาะครับเนาะ
แม่นจ้า
นี่ครับขวัญสองทางนะครับผม ครับหัวสวยนะครับผมมึง
หัวสวยหัวนูน
เบิ่งเอานะครับหัวโน้นดีหัวหมอท่องเนาะครับผม ครับเขาเปิดราคาหลายปานใดครับแม่นางน้อยนี่
เปิดไว้59จ้า
59เนาะครับผม59ใครเห็นเราสนใจก็ติดต่อเข้ามาต่อรองได้เนาะ
จ้า แม่นจ้าต่อได้เบิดมือจ้า
ครับผม 59 นะครับ
ผู้ใดมาก็มาเบิ่งมาแย่งน้ำกันอยู่คอกจ้า
ครับราคาบ่ถึงแสนเนาะเขาเปิดมื้อนี้เนาะ
จ้า
ครับราคาพอฟังนะครับผมเห็นแล้วก็
ราคาพอฟังพอซื้อไปเลี้ยง
จับจ้องมองหา นะครับผม
จ้า
ครับผม
ผู้ใดมักแม่นางหน่อยก็มาเบิ่งตัวนี้จ้าพี่
ครับ
เสื่องเสื่องหูหูจ้านี่
ครับ
บ่มีหมองตี
ครับ
จ้า
ครับผมครับ ครับสุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอ้ายทิต เกษตรทฤษฎีใหม่ในเด้อครับสุดท้ายนี่กล่าวคำว่าสวัสดีครับ